สวัสดีพี่ๆนะครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนของครูนะครับก็อยู่กับครูเช่นเคยนะครับในรายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานการบวกและการลบจำนวนเต็ม อี พี สอง กับครูนะครับครูดุ๊กดิ๊ก เนาะ ก็ถ้าพี่ๆพร้อมแล้วนะครับเราไปกันเลยนะครับ อ่ะ นะครับวันนี้ครูดุ๊กดิ๊กจะพาเรียนเรื่องการบวกจำนวนเต็มนะครับเนื่องจากอาทิตย์ที่แล้วเราเรียนเรื่องการเปรียบเทียบจำนวนเต็มไปเพราะฉะนั้นมาวันนี้นะครับเราจะขึ้นการบวกจำนวนเต็มซึ่งครูก็ได้แบ่งประเภทให้เขาออกเป็นทั้งหมดสองประเภทนะครับ สองประเภทนะครับพี่ๆอ่ะมีอะไรบ้างนะครับหนึ่งครับพวกเดียวกัน พวกเดียวกัน ครูจะให้นิยามนะครับเขาไว้ว่าพวกเดียวกันเครื่องหมายเขาจะตามเดิม กับสองคนละพวก อ่านิยามของพวกเขาคือคนละพวกเครื่องหมายจะตามพวกที่มาก นะครับพวกที่มากเนาะทีนี้เราไปเจาะลึกลงทีละกลุ่มกัน เริ่มแรกครับ อ่า พวกเดียวกัน พวกเดียวกันนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้คำตอบที่ได้จะเป็นเครื่องหมายตามเดิมนะครับเช่นตัวอย่างที่หนึ่งอ่ะไปดู ห้า เจ็ด สอง นะครับเขาเป็นจำนวนเต็มอะไรลูก ห้าเป็นจำนวนเต็มบวก เจ็ดเป็นจำนวนเต็มบวกและสองเป็นจำนวนเต็มบวกเห็นไหมฮะเขาคือพวกเดียวกันเขาเป็นพวกจำนวนเต็มบวกนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้เนี่ยต้องตอบเป็นจำนวนเต็มบวกอ่าแล้วเราก็จับมาบวกกันเลย อ่ะ ห้าบวกเจ็ดเป็นเท่าไหร่ครับ อ่ะเอานี้ก็ได้ห้าบวกสองเป็นเท่าไหร่ ห้าบวกสองเป็นเจ็ดอ่าและเจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่อ่าได้คำตอบแล้วเห็นไหมฮะง่ายนิดเดียวอ่ะไปดูข้อสองบ้างครับ ลบห้า และ ลบสองนะครับเขากำลังบวกกันอยู่นะครับ ในตัวอย่างที่สองเนี่ยเขาก็เป็นพวกเดียวกันเหมือนเดิมแต่ว่าเขาเป็นจำนวนเต็มลบอ่าเขาเป็นจำนวนเต็มลบนะ นะครับ ทั้งคู่เนี่ย เป็นจำนวนเต็มลบเมื่อเขามาเจอกันนะครับ เขาก็จะเป็นลบ อ่า ลบลบมาเจอกันนะครับบวกกันเขาก็จะเป็นลบอ่ะแล้วเราก็จับตัวเลขเนี่ยมาบวกกันได้เลยห้าบวกสองเป็นเท่าไหร่ครับเป็น เจ็ด อ่าเห็นไหมฮะง่ายนิดเดียวจบแล้วเห็นไหมฮะพวกเดียวกัน ต่อไปเราไปดูอีกทีมหนึ่งก็คือพวกคนละพวกบ้าง นะครับ คนละพวก นะครับครูให้นิยามอย่างนี้ก็คือเครื่องหมายเนี่ยผลลัพธ์คำตอบที่ได้เนี่ยจะตามพวกที่มาก เช่นตัวอย่างที่สาม ตัวอย่างที่สาม เก้า เก้าเป็นจำนวนเต็มอะไรลูก เต็มบวก แล้วลบเจ็ดล่ะเป็นจำนวนเต็มอะไร เต็มลบ อ่า เห็นไหมฮะ คนละพวกมีจำนวนเต็มบวกและเต็มลบอยู่ในโจทย์ข้อเดียวกัน เห็นไหมครับ แต่ทีนี้เครื่องหมายจะตามพวกที่มาก ระหว่าง เก้า กับ เจ็ด พี่ๆคิดว่าอันไหนมากสุด แน่นอนคำตอบคือ เก้า นะครับ เก้า เก้า มากกว่า เพราะฉะนั้นข้อนี้นะครับจะตอบเป็นจำนวนเต็มบวกนะจะตอบเป็นจำนวนเต็มบวกนะครับ กับอีกมีวิธีหนึ่งนะครับที่ครูจะให้นะครับทริคในการจำก็คือพี่ๆตามครูนะฮะ ถ้าบวกให้นึกถึงว่าเรามีเงิน ถ้าลบแสดงว่าเรากำลังเป็นหนี้ ขออภัยในลายมือนะฮะครูหนาว <laughs> มือครูสั่นนะครับ เขียนเขียนไม่ค่อยได้เนาะ <laughs> ขออภัยด้วย ถ้าบวกคือเรามีเงิน ถ้าลบคือเราเป็นหนี้ อย่างเช่นตัวอย่างที่สามเนี่ย เรามีเงินอยู่เก้าบาท เราติดหนี้แม่ค้าไปเจ็ดบาท ถูกต้องไหม เพราะมันคือลบไง อ่ะ เรามีเงินเก้าบาท เราใช้หนี้แม่ค้าไปเจ็ดบาท เรายังเหลือเงินติดตัวไหมฮะ อ่ะ ยังเหลือติดตัว เราเหลือติดตัวเท่าไหร่ สองบาท ตอบครับ สอง เห็นไหมฮะ สุดท้ายคำตอบเขาก็จะได้เป็นจำนวนเต็มบวก เห็นไหมฮะ อ่ะ ไปดูตัวอย่างที่สี่บ้างนะฮะ ใช้ทฤษฎีของมีเงินกับเป็นหนี้ที่ครูให้เนี่ย เอามาเข้าเข้ามาประยุกต์ ลบยี่สิบคือจำนวนเต็มลบ ส่วนสิบสามคือจำนวนเต็มบวก เรามีเงินอยู่สิบสามบาท แต่เราเป็นหนี้แม่ค้าอยู่ยี่สิบบาท ฉันกำลังเดินไป ตั้งต้องต้องต้องไปที่ร้านค้า ฉันไปใช้หนี้แม่ค้า แม่ค้า ฉันติดหนี้อยู่ยี่สิบบาท แต่ฉันมีเงินสิบสามบาท ฉันขอใช้แค่นี้ก่อนได้ไหม แม่ค้าบอกได้ อ่ะ ใช้ไปสิบสามบาท ตอนนี้คือเราหมดเงินแล้ว เราไม่มีเงินแล้ว แต่เรายังเหลือหนี้อยู่ไหมฮะ อ่า เรายังเหลือหนี้ แสดงว่าถ้าเราเป็นหนี้เราต้องเป็นอะไรลูก ติดลบ เพราะฉะนั้นเราเหลือหนี้กี่บาทครับ เจ็ดบาท เห็นไหม ตอบแล้วนะครับ เห็นไหม เรียนคณิตศาสตร์กับครูดุ๊กง่ายนิดเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ให้พี่ๆเนาะ ไปฝึกนะครับ แบบทดสอบที่ครูเตรียมมาให้เนี่ยทั้งหมด ห้า ข้อนะครับ เขียนใส่สมุดหรือเขียนใส่กระดาษก็ได้นะครับ ก็แล้วก็มาดูเฉลยนะครับ ซึ่งครูจะเปิดเฉลยให้อีก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เฉลยฮะ อ่า โอเคนะครับ ก็ ก็นะครับสำหรับคลิปนี้ครูก็ขอนะครับ จบแค่นี้เนาะ ก็เป็นเรื่องของจำนวนเต็มบวก ส่วนอาทิตย์หน้านะครับ เราจะไปขึ้นที่การลบจำนวนเต็มเนาะ ก็หวังว่านะครับ พี่ๆเนี่ยจะได้นำไปใช้แล้วก็นำไปต่อยอดตัวเองนะครับ ฝึกทำโจทย์ด้วยตัวเองนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วย งดนะครับไปที่ในชุมชนแออัดนะครับห่างไกลผู้คนให้มากใส่แมสล้างมือนะครับด้วยเจลแอลกอฮอล์อยู่เรื่อยๆ เนาะพยายามดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะครับสำหรับครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเป็นเรื่องของการลบจำนวนเต็มนะครับสำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย